สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมสวนของผมนะครับ
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes
ตรงนี้เป็นวีเพาะเมล็ดที่ผมเก็บเก็บเอาไว้นะครับ
The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife
อันนี้เป็น ผมชำชำทิ้งไว้
The child takes
อาจจะเป็นไม้เมล็ดที่มีปัญหาหรือว่าพวกหน่อต่าง
takes the nurse.
ๆ ตรงนี้เป็นลูกไม้ ที่ซื้อไม้พอตมาแล้วผมก็แยกกันเป็นกลุ่มๆไว้นะครับ
Takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse.
ไม้เมล็ดหลังจากที่อยู่ในพอตผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มโรยทราย แล้วเขาก็จะโตได้เร็วมากเลย พอเขาได้โดนแสงโดนโดนอากาศข้างนอกเนี่ย
Stands alone, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.
อันนี้เป็นไม้พอตที่ ผมแยกๆเอาไว้รากมันยังไม่เดินดีเลย
The farmer in the
จะดูสิ
the farmer
ต้นหญ้ามันโตเร็วกว่าพวกต้นไม้พวกนี้อีกนะ
the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife.
มาดูโซนไม้ตลาดที่ผมทำทำทิ้งไว้นะ
The wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child
ดอกของเก๋งจีนนะครับ ผม ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
The nurse takes the cow.
เออ สวยไหมครับเนี่ย
Hi ho
สวยดีนะ
the nurse takes the cow. The cow takes
แต่มันติดอะ <laughs> ผมดึงออกเยอะไม่ได้กลัวมันหัก ให้เขาอยู่เขาอะ
The cow takes the dog.
The dog takes the cat.
ลูกไม้เล็กๆผมก็มีไว้เยอะแยะเลยนะครับไว้เผื่อรอลงกระถางเพื่อที่จะเอาไว้จำหน่ายผมไม่ค่อยมีเวลาได้ดึงหญ้าออกสักเท่าไหร่ครับ ก็คือจะดูรวมๆมากกว่าอย่าให้เขาแห้งน้ำมากเกินไป อย่าให้เขาเฉาตาย คือทำได้ดีที่สุดแค่นี้นะครับ อันนี้ตอที่ผมชำๆไว้นะครับ อืม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยพวก หน่อเนี่ยผมน่าจะได้มาจากคุณมินนะครับ น่าจะหลายปีอยู่แล้ว อย่างเมื่อไม่ค่อยมีเวลานะครับไม้ของผมมันก็ออกจะ มีต้นหญ้าเยอะสักหน่อยหนึ่งครับ อ๋อยิ่งโซนเนี้ย ไอ้ต้นเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำนมราชสีห์มั้งครับ ยิ่งดึยิ่งยิ่งอะไรนะ ยิ่งดึงมันยิ่งมา พวกเนี้ย ยิมโนเขียวถาดนี้ ผม ไม่รู้ว่าผมจะแยกยังไงดี อ่าอันนี้เป็นยิมโนบาเนียดัมนะครับ ว่าถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะเอามาลงกระถางมันจะได้โตต่อไปแล้วนี่ก็เป็นพวกยิมโนครับ ผมว่าสายนี้มันแปลกดีมันไม่เขียว ก็เลยเอามาลองเพาะดู เมโลแคตัสเนี่ยเป็นไม้แรกๆที่ผมมีเลยนะ แต่ว่า ผมว่าผมไม่ชอบหนามมันอะ อันนี้ก็ทิ้งไว้ข้างนอกสักพักหนึ่ง พอเอากลับเข้ามานี่เริ่มฟื้นละ พวกแมมมิลาเรียผมก็พอทำไว้บ้างนะครับ เผื่อใครสนใจก็หลังไมค์มาได้นะ อาร์ บี สองหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยผมได้มาจากพี่เดียวนะครับ เป็นเมล็ดที่คุณเล็กเขาขายอะครับผมอาจจะไม่ได้รับจากมือของพี่เดียวโดยตรง ขอบคุณนะครับที่มาชมโรงเรือนผมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอให้มีความสุขกับการปลูกไม้นะครับสวัสดีครับ